สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง JUBJUB อีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่หมดช่วงสนุกหรือ <laughs> หมดช่วงกิจกรรม Team of the Season หรือ TOTS ไปนะครับ ก็กิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าเปิดเนาะช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรม Wonder Boy นะครับซึ่งเซียหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงทุนกับกิจกรรมนี้มากนะ อาจจะต้องรอหลังกิจ Wonder Boy นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ทาง FC Online ได้มีแพ็คใหม่มานะนี่แพ็คนี้เลย นะครับเป็นแพ็ค number 7 นะครับ ขายแค่ 3 วันเท่านั้นนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนดูกันว่าเหมาหมดทุกแพ็คเนี่ย ในงบประมาณเกือบ 20,000 บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้ number 7 หรือเปล่า แล้วมันจะคุ้มค่ากับการเปิดหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยใครดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Like กดติดตามทุกช่องทางของผมให้ด้วยละกันนะครับพี่ๆฝากกด Like ให้หน่อยละกันนะทุกคนนะใครดูแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมขอกด Like ให้ผมหน่อยละกันนะก่อนดูคลิปก็ได้ยิ่งดีเลยนะครับ ชื่นชอบมันก็ donate หรือสมัครสมาชิกกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยกันนะคนเจ้าของดีเติมมาแล้วนะครับ ประมาณ 22,000 บาทนะสำหรับ ID นี้นะครับก็ขอบคุณมากด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเหมาหมดเลยละกันนะ ไป เหมาหมด ขออนุญาตเหมาหมดเลยนะครับ number 7 นะครับ ตามล่าคาร์ด number 7 ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมซื้อถูกป่าวะเฮ้ยถูกป่าวะเออถูกเลยถูกแล้วถูกแล้วโอเค นะครับฝากกด Like ให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆฝากกด Like ติดตามทุกช่องทางผมหน่อยละกันมานะครับ มาดูกันนะว่า 20,000 บาทเนี่ยได้ประมาณกี่ M กี่บาทกันนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันที่เงินก่อนแล้วกันเงินมีอยู่ 650,000เนาะ อุ้ยเงิน M ได้มา 154อะนะก็ถือว่าโอเคนะครับเงินน่ะเงิน M ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับมีทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ย3 3 12 18 21 ใบครับเดี๋ยวเราเริ่มมาที่ใบนี้ก่อนแล้วกันนะใบนี้น่าจะเป็นแพ็คถูกสุดแพ็คออนะใบนี้ก็ไม่ขออะไรมากล้านขอแค่มีไฟมาก็ดีใจแล้วครับนะสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ live stream อยู่ด้วยนะสวัสดีครับ ใครดูทีมก็ยัง donate กันมาได้นะครับ ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะพี่ๆนะครับ ดูทีมจัดแผนจัดโค้ชนะจ๊ะ ปักลิงก์ไว้ให้อุ้ยบราซิล GRU CDM ใครวะอุ้ยคาเซมิโร่ครับบวกอะไร เชียเซมิโร่บวก8เฮ้ยโอเคนะ เอาว่ะทุกคนนะเกษมวิโรจน์มาว่ะ เฮ้ยโอเคนะแพ็คออ่ะแพ็คอผมว่าผมโอเคนะ happy นะป่ะ คาเซมิโร่มาใบที่2ครับเชียลั่นอยู่นะ เฮ้ย Wonder Boy ว่ะ โอ้ใครวะเนี่ย เปเป้เหรอใช่ไหมใช่ไหม วิลฟิกซิงโก้เฮ้ยมึงมาเล่นปีกแล้วเหรอจากเซนเตอร์แบ็กกันนะ ถามจริงแชท หนักเลยตัวนี้แม่ง หนักจริงหนักจริง เฮ้ย Wonder ใครวะ Wonder Boy ของหน้า โอ้เคสโปหนักเลยว่ะแชทเคสโปครับมันอาจจะมีพี่น้องไหมครับไม่น่าใช่พี่น้องนะเมื่อกี้ไม่น่าใช่นะหน้าเหมือน นั่นเลยนะไม่น่าใช่พี่น้องนะผมว่า107แล้วกันนะครับแพ็คนี้น่าเป็นแพ็ค1,700ใช่ไหมนะครับใครอยู่พิมพ์เลขหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วกันเพื่อนๆใครอยู่พิมพ์เลขหนึ่งมาหน่อยฝัดมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกด Like ให้หน่อยเนาะนะครับป่ะเลขหนึ่งครับพิมพ์เลขหนึ่งมาได้เลย นะครับ เฮ้ย BDO อ่ะ เยอรมัน บุลเลอร์เหรอครับใครวะ โอ้โหยันฟอยเลอร์ มี5 ถึง 8เหรอไม่เป็นไรช่างมันนะเดี๋ยวเราค่อยเปิด เอาเราเปิดนี่ก่อนละกัน อ่ะสวัสดี200คนนะครับ กำลังเปิดกิจกรรมอยู่ครับเที่ยวไอ้บัตรลงดอครับ ไม่ใช่บัตรลงบอไอ้เอ้ยอังกฤษใครวะ ใครวะ โอ้โหเลวานโควิลไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เด็กเชลซีเฮ้ย เห็นพี่เปิดแล้วผมคิดหนักเลย ใบสุดท้ายแล้วปะใบนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางของผมว่ะ เฮ้ยวันเดอร์บอยว่ะ อังกฤษ CM ใครวะ พลังเยอะเหรอ โอ้โห125โอ้ย คอนนอคารากอครับเนี่ยนะครับมีแค่ใบเดียวเองปะใบนี้นี่ ต่อไปเป็นแพ็คอ่ะ ต่อไปเป็นแพ็คเป้งๆนะทุกคน6ใบครับแพ็คนี้นะครับ นะเพื่อนๆฝากกด Like ให้หน่อยเพื่อนๆนะกระทืบ Like ให้ผมหน่อยแล้วกันเพื่อนๆใครดูคลิปนี้อยู่นะกระทืบ Like ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกัน 20,000 บาทนะครับไป คิดหนักเลยว่าเติมต่อหรือเปิดพาร์ก็พอแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนครับ รอดูตอนจบเอ้ยเดอะพอย โอ้โหคามาร่าอ่ะอีกใบหนึ่งครับ วิดีโอมาหน่อยดิเฮียโอ้โหสเปนผมเบื่อชาตินี้ว่ะเมซิส โอ้ โหใครจะเติมแบบนี้ดูได้แน่แต่ ดูดิหนักอยู่นะ บอกแล้วเนี่ยเจ็ดอยากฮาจริง ฮาจริงเลยเนี้ยฮาจัดฮาจริงเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคุยกันได้ครับ เอาหน่อยดิเฮ้ย ใครวะ โอ้แลมพาร์ด วันเดอร์บอยมันต้องแบบกุลลิตป่ะ3ใบกดรัวแล้ว เอา ทีละใบด้วยครับมันขอลุ้นหน่อยดีกว่า เอาหน่อยดิไปเฮียนั่นๆหน่อยดิวะ เฮ้ย เฮ้ยฝรั่งเศสโอ้โห LB หนัก มา ของจริงอยู่ที่ใบนี้ทุกคน เอ๊ะแต่มันก็หนักเหมือนเดิมไหนที่ขั้นต่ำ4 ล้านนะกูจะหลุด ขั้นต่ำมัน4 ล้านนะทุกคนมันก็หนักเหมือนเดิมแหละผมว่านะเพื่อนๆ ใช่ไหม ผมเปิดเลยดีกว่ามาตาม feel แล้ว เอาหน่อยดีเฮ้ย วิดีโอ ทอยคอฟเหรอโอ้โหโอบา กาบองนี่ว่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ เอ้ยเพื่อนๆ ไอ้4 ล้านนี่คือมันคือขั้นต่ำหรือเปล่าครับเพื่อนๆอันนี้ใครรู้มั่งเพื่อนๆอันเนี้ยคือขั้นต่ำ4 ล้านแต่ผมได้3 ล้านถูกไหมหรือว่าทางเกมเขาถูกแล้วครับอันเนี้ย อันนี้คืออะไรวะ4 ทีคือ ยังไงวะ ราคาร่วงขั้นต่ำ4 ล้านราคามันก็4 ล้าน ราคามันเมื่อวาน4 ล้านครับแอดบอกอ้างอิงเที่ยงคืนเมื่อวานเนาะโอเคครับ ราคามาลงโอเคจัดไปหันไปเลย ไม่ใช่ครับไม่มันอันนี้ครับราคามันลงเนี่ยเขาบอกอยู่ เฮ้ย โอ้โหเฮียนวโดไอ้สัตว์ ไอ้เฮียทุกคนนวโด PLD ด้วย โปรตุเกส SK คาเซโลราคาไปทุกวันได้ครับคุณว่าขั้นต่ำต่อราคาเที่ยงคืนวันนี้ครับอ๋อโอเคครับ นึกว่าโรนโดเมื่อกี้ กด Like ให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวมีแข่งต่อนะวันนี้นะครับทัวร์ เฮ้ยขาเร็วเนี่ย TTM ขาอะไรวะดูไม่ทันอ่ะ เฮีย number 7 เหรอวะ SK number 7 ออกว่ะเอ็งโกโลคันเต้เหรอทุกคน เฮียไอเราก็งงไว้ขาอะไรวะเฮียกองเต้ออกมาว่ะทุกคน SK อย่างน้อยก็ถือว่าได้อย่างน้อยก็ถือว่าได้เห็นนะคลาส TOTS เนี่ยเอ้ยไม่ใช่คลาส TOTS คลาส number 7 เนี่ย เคเอาว่ะ number 7 มาเว้ย มาให้เราเห็นเป็นบุญตาหน่อยนะเอ้ยถือว่ามานะ number 7 น่ะใครบอกไม่มามาอยู่นะปกคลิปนะตอนแข่งพี่ไลฟ์พี่ก็ไลฟ์แล้วนะพี่แข่งไป2 รอบแล้ว อ่ะใบต่อไปทุกคนนะอีก6 ใบสุดท้ายครับเพื่อนๆ หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย ปกวิดีโออ่ะ เฮ้ยโอ้โหใครวะโอ้โหกระตุกอย่างวะได้เป็นไรวะเนี่ย โอ้โหฟาเบอร์ซี่ไอ้เฮียบาเทนก็มีเอ้ย มา เฮ้ยเอาลั่นๆหน่อยได้ไหมวะ ขอเปิดลวดไม่เอาวะเปิดลวดไม่เอาอุ้ยกระตุก ใครวะเนี่ย โอ้โหไซเดอร์เฮียกุลิตก็มีเฮีย แม่งฮอลแลนด์มาแม่งมีกุลิตมีโยนครับ มีบาเทนเฮียแม่งออกไซเดอร์ออกฟานเบอร์ซี่กูจะหลุด โอ้ไปต่อทุกคนพี่ ขอลั่นๆหน่อยดิกาลีน่า เดอะบอยครับ ถูสเปน กูปวดหัวเลยเฟเนบาเช่ คือมันจะไม่มีหลัก100 ล้านเลยเหรอวะคุณถามจริงเหอะ ไป โยโย่สวัสดีครับอาร์เทน่ารวดแน่เลยพี่จุ๊บรวดเหรอครับรวดเลยเหรอ ไปรวดเลยนะอ้าวซัดหมด เอาหน่อยเว้ยล้านๆหน่อยเว้ย โอ้วันเดอร์บอย โอ้โหสเปน ลาอูไหมลาอู133เลยนะ โอ้โห ได้บูตาโย ก็แต่คะไอปีตัวนี้มี number 7 นะครับบูตาโยเนี่ย สูตรครับกดที่หัวดอ หัวดอปะหัวดอเด็กกดที่หัวดอครับสูตร ใบสุดท้ายเพื่อนๆนะครับปิดท้าย คลิปนี้โดยใบนี้ครับมา ใครวะเบลเหรอ โอ้โห เนี่ยครับทุกคน 20,000 บาทครับได้ number 7 เอ็งโกโลคันเต้มาตัวหนึ่งครับแล้วก็บูตาอันนี้ได้ตามเนี้ย 20,000 บาทแล้วก็ได้เงิน M อีกประมาณ 150,000 ครับ 150,000 150,000นะครับก็ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ Comment มาหน่อยละกันนะครับแล้วก็ฝาก ติดตามทุกช่องทางผมด้านล่างนี้หน่อยละกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Like กดติดตามมาหน่อยละกันนะครับใครแชร์ก็ขอบคุณมากครับใครที่แชร์คลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ